เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ 10 บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ MVP ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่า ใช้ดีกว่า สบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด BLUE22 เพื่อรับเพชร 488 เม็ดแล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่ใน map ของ Shonen Piece ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำ sukuna แล้วก็โกคู Ultra Instinct กันนะครับผมอ่ะก่อนที่ไปดูคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า sukuna กับ Ultra Instinct เนี่ยทำยังไง โอ้โห ติดติดขัดอีกแล้วสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วอยากเริ่มเล่น map แบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดทั้งหมดไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะครับผมเมื่อใส่ไปแล้วนะ เราจะได้มาเป็นพวก gem แล้วก็เงินนะอ่ะเดี๋ยวเรามาปูพื้นฐานให้กับผู้เล่นใหม่กันดีกว่า เมื่อทุกคนเข้าเกมมาแล้วนะครับทุกคนจะมาโผล่อยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้เขา rework map มาใหม่นะ ถ้าจำไม่ผิดแต่ก่อนที่ผมเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นแบบ map เดียวเลยนะครับผมแต่ให้เราเดินไปนู่นนี่เพื่อทำพลังต่างๆ แต่ตอนนี้เขาแยกเป็นเกาะๆแล้วนะครับผมซึ่งดีมากเลยนะผมชอบการที่มันแยกเป็นเกาะๆอย่างนี้เพราะว่าการที่เราแยกเป็นเกาะเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถสำรวจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมเมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะ ทุกคนจะได้มาเป็นในส่วนของเงินแล้วก็ gem ใช่ไหมเงินตรงนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเอามาสุ่มพลังเริ่มต้นได้นะครับผมโดยพลังดีๆที่ แนะนำให้เริ่มก็จะมีในส่วนของ Infinity แล้วก็ Saiya Prince ตัวนี้นะครับผมจะเป็นเจ้าเขาเรียกอะไรนะ ที่มันหัวเถือกๆทุกคนโกจิต้าปะหรือว่าเบจิโต้วะหรือว่ามันชื่ออะไรอ่ะคือเพื่อนเพื่อนพระเอกอ่ะจำชื่อไม่ได้นะครับผมก็กดสุ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะมันจะมีระดับที่แตกต่างกันอ่ะถ้าเป็น Legendary นะครับผมมันจะเป็นสีแดงอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นในส่วนของ Epic มันก็จะเป็นสีม่วง Common ก็จะเป็นสีเขียวนะครับผมนี่ อย่างนี้เลย แล้วก็เมื่อเข้าเกมมาก็จะมีอีกหนึ่งจุดที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนสุ่มนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของเผ่านะเผ่าผมจะแนะนำให้เป็นระดับของ Mythic ขึ้นไปครับ ถ้าเป็นเผ่า Mythic เนี่ยเมื่อเรากดสุ่มนะครับผมมันจะมีการแจ้งเตือนมาอย่างนี้นะ ถ้ามีการแจ้งเตือนมาอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะกดแบบรัวๆได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะข้ามในส่วนของ Mythic ไปนะ ก็อะไรที่เป็น mythic ก็เริ่มต้นได้ดีหมดแหละ แต่เดี๋ยวผมจะเอามาจัดอันดับอีกครั้งหนึ่งละกันเผื่อมีคนถามมานะครับผมเมื่อเราได้ 2 อย่างนี้มาแล้วใช่ไหมทุกคนในส่วนของพลังไม่ว่าจะเป็น Infinity หรือว่าของไซยาปรินนะครับผมหรือว่าในส่วนของเผ่าให้เราไปฟาร์มเลเวลเลยนะครับผมมันก็จะตามตำแหน่งเกาะเลยนะ เกาะแรกจะเลเวล1ถึง300 เกาะที่ 2 ครับ Pirate เลเวล300ถึง400ป่ะ อันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ เมื่อทุกคนฟาร์มเลเวลถึงสักประมาณ5,000ไหมสัก 5,000 ก็พอนะครับผมให้มาที่ Punch Island นะครับผมเมื่อมาถึง Punch Island แล้วนะ เราจะเจอ NPC ของ Stark ที่อยู่ตรงนี้ เจ้า NPC ของ Stark เนี่ยเป็นพลังเริ่มต้นที่ทำได้ง่ายที่สุดแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่ ซึ่งผมก็ถือว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะ เพราะผมมีในส่วนของปืน Stark อยู่อันเดียวนะครับผมโดยมันจะใช้ปืน1ครับ1อันปืน2ครับ1อันแล้วก็จะเป็นในส่วนของโบโลคอนะครับผม1อัน แล้วก็ gem อีก 1,000 เพื่อสตาร์กนะครับผม ในส่วนของวัตถุดิบเนี่ยสามารถหาได้จากไหน สามารถหาได้จากเกาะแรกเลยนะครับผมเกาะแรกนะมันจะมีมอนอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันจะ drop ในส่วนของปืน1นะครับผมโอกาส drop อยู่ 5% นะ แล้วก็เกาะต่อมาจะเป็นในส่วนของเกาะ Pirate นะครับผมมันจะมีเจ้าบอส จินเบย์อยู่ตรงนี้ โดยมันจะมีโอกาสที่จะ drop ปืน 2 เหมือนกันนะครับผมโอกาส drop อยู่ 5% นะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมจะเป็นในส่วนของโบโลคอทุกคนคอของสตาร์คให้เรามาที่เกาะที่ 3 เลยครับจิจิสึไอแลนด์อย่าไปเข้าใกล้เจ้าสุคุนะนะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่สุคุนะตีแรงมากนะครับผมจะมี NPC ของ โกโจยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมให้เราตีไปเรื่อยๆนะเลเวลอยู่ที่ 500 เท่านั้นนะครับผมจะมีโอกาสอยู่ 1% ที่มันจะ drop ในส่วนของคอนะครับผมเมื่อเราได้ 3 อย่างนี้ เราก็สามารถที่จะทำในส่วนของเจ้าสตาร์คแล้วก็เริ่มเล่นได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำในส่วนของ Ultra Instinct ก่อนละกันนะครับทุกคนเพราะว่าผมสะสมของมันครบก่อนสุคุนะนะ ในการที่จะทำ Ultra Instinct ครับ ให้เรามาที่เกาะแรกก็เข้ามาข้างในเลยนะ เมื่อเข้ามาข้างในแล้วจะเจอ NPC Ultra Instinct ยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมเราต้องใช้ในส่วนของไซยาจินเผ่านะครับผมเผ่าไซยาจินผมก็มีอยู่แล้วก็กดใส่เลยนะครับผมแล้วก็ส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของ Dragon Ball Set ครับ Dragon Ball Set ตัวนี้จะหมายถึง Dragon Ball ทั้งหมด 7 ลูก Dragon Ball 1 Dragon Ball 2 Dragon Ball 3 ถึง Dragon Ball 7 อย่างละ 1 ลูกนะครับผมซึ่ง Dragon Ball ตัวนี้สามารถหาได้จากการตี Ultra Instinct ที่เกิดทุกๆกี่ไม่ ถุยที่เกิดทุกๆกี่นาทีไม่รู้นะทุกคนแต่เกิดเร็วมากนะครับผมเลือด 50 ล้านถ้ามีสตาร์กเนี่ยแล้วก็ในส่วนของฮาคิก็สามารถที่จะตีได้เลยนะคือฮาคิสามารถหาซื้อได้จากเกาะที่ 2 เลยนะครับลืมแนะนำไปเลยเกาะที่ 2 ตรงนี้นะทุกคนเมื่อใส่โค้ดมาเนี่ยทุกคนก็น่าจะได้เงินเกิน100 ล้านอยู่แล้วนะก็เอาเงิน100 ล้านตรงนี้มาซื้อฮาคิ damage มันจะได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคแล้วเราก็มี Dragon Ball Set แล้วใช่ไหม แล้วก็อย่างที่ 3 นะครับผมจะเป็น MUI Core ทั้งหมด 2 อัน ซึ่งผมก็ได้มาแล้วนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ได้มาจากการตี Ultra Instinct เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Saiya Equip ครับ เจ้า Saiya Equip ตัวนี้จะเป็นPower เลย เราก็สามารถที่จะสุ่มหาได้จากตรงนี้นะครับผมมันจะอยู่ในระดับของ Epic นี่อันนี้เลยนะ ผมก็กดกินไปเลยฮึบอ้าวกดกินมาอย่างนี้ผมสามารถ craft ได้เลยหรือเปล่า กด craft ครับ โอ้ย ทุกคนได้มาแล้ว Ultra Instinct นะครับผมใช้ gem อีก 3,000 นะ อย่าลืมเตรียม gem ให้พร้อม โอ้ย ตื้อดืดตื้อดืด ตื้อดืดตื้อดืดอ่ะลองใช้ skill กันหน่อย skill ตัว Z โอ้ยขาหมีขาหมี5เผ่าเราหายปะ เผ่าเรายังอยู่นะครับผมเผ่าอันนี้มันจะคูณ 2.5 damage ของ Dragon Ball skill ทั้งหมดเลยนะ skill ตัว X อุ้ย ตีไม่เข้าเหรอ แต่มันก็ตีเข้าอยู่นะ <laughs> skill ตัว C โอ้ย เสียงดังมาก skill ตัว V ครับ บอลเกงกิ โอ้ย Ultra Instinct มันมีท่ากระจอกจังเลย <laughs> ไอสัตว์ Ultra Instinct ทุกคน ท่ามันดูกระจอกมากเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะลองเอา Ultra Instinct มาสู้กับ Ultra Instinct ดูไหม ปับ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 อุ้ยลืมเปิดฮาคิด้วย อ่ะลองมาสู้ดูครับว่าจะไหวหรือเปล่านะ5อู้ damage แรงมากทุกคน 11 ล้านกว่า damage ครับ ไม่รู้ว่า skill ตัว X คืออะไรนะ แต่ มันให้เรากดใช้เรื่อยๆเลยอ่ะ5 <laughs> เอ้ยไม่ไหวไม่ไหว คือ มันก็ดีนะ แต่ ผมว่าสตาร์กน่าจะดีกว่า เพราะว่าสตาร์กมาเล่นในส่วนของระยะได้ แต่อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับผม Ultra Instinct ของเรา แต่พวกบอสพวกเนี้ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการตีอยู่แล้วไง โอ้ย สุดโหดอยู่อ่ะทุกคน แล้วก็ต่อไปที่เราจะทำนะครับ จะเป็นในส่วนของซูคุนะใช่ไหมซูคุนะเนี่ยมันต้องการซูคุนะ core ทั้งหมด 3 อัน ตอนนี้ผมมีซูคุนะ core อยู่ 1 อันนะครับผม โอเค เรามีซูคุนะ core อันหนึ่งผมจะอ้อมมาตรงนี้อย่าให้ซูคุนะมันเห็นจริงๆมันเห็นแหละเนี่ยทุกคนมันต้องใช้ซูคุนะ core ทั้งหมด 3 อันนะครับ แล้วก็ gem ทั้งหมด 3,000 เพื่อได้ซูคุนะมานะ แล้วก็เจ้าซูคุนะเนี่ยน่าจะเป็นพลังที่ค่อนข้างที่จะโกงโกงนะครับผมโกงที่สุดในเกมแล้วแหละ ถ้าเป็นในส่วนของพลังอะนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเราไปใช้ในส่วนของซูคุนะเราสามารถที่จะกลับมาใช้ Ultra Instinct แบบไม่ต้องสะสมไอเทมได้อีกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มสักครู่นะครับ